การเลิกจ้างไม่เป็นธรรมคืออะไร ขึ้นอยู่กับว่านายจ้างมีเหตุผลอะไรในการเลิกจ้างนะ ถ้านายจ้างเลิกจ้างโดยที่เราไม่ได้ทำความผิดอะไรเลย เช่น ในช่วงทดลองงานเนาะเขาบอกเลิกจ้าง คุณไม่ผ่านทดลองงาน แต่ไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะ แล้วเราก็ทำงานดี ถูกต้องตามคำสั่งของหัวหน้า ไม่ขาดลามาสายด้วย หรือว่าอยู่ดีๆมาเลิกจ้าง เพราะว่าเราลาป่วย ซึ่งเป็นสิทธิตามกฎหมายที่เราได้รับ แล้วเราก็ลาป่วยถูกต้องตามระเบียบด้วย มาเลิกจ้างแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุอันไม่สมควร กรณีแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ถือเป็นการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ถ้านายจ้างเขาเลิกจ้างด้วยเหตุแบบนี้นะ เราก็จะมีสิทธิ์ได้รับค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ฟ้องศาลแรงงานได้เลยนะคะ และถ้าเป็นการเลิกจ้างกระทันหัน แจ้งไม่ครบ หนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้างตามมาตรา สิบเจ็ด เราก็มีสิทธิ์ได้รับสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า และถ้าเราทำงานครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ก็จะมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบแปด ด้วย